ครับสวัสดีครับ วันที่ 11 ธันวาคมนะครับ 2564 ที่สวนเกษตรนะครับ สวนมะขามเทศหวานบ้านค้างภู อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เรามาดูบ่อปลากันครับบ่อปลาที่เรา ลงไว้ครับก็ 6 เดือนแล้วครับ 6-7 เดือนนะครับ ก็เลยต้องมาดูไซส์หน่อยครับว่า เป็นยังไงบ้างครับปกติก็ให้อาหารทุกวันครับเดี๋ยววันนี้จะให้ชมไซส์กันครับ เป็นปลานิลล้วนๆนะครับ ที่เหลือจากน้ำท่วม บ่อนี้นะครับ20 เมตรคูณ40 เมตรครับเป็นบ่อไว้ใช้ รด ไว้เอาไว้น้ำไว้รดต้นมะขามเทศครับ ไว้ใช้รดกล้วยรดต้นมะขามเทศรด ทุกอย่างในนี้ครับมาดูไซส์กันครับ อาหารนี้เราให้เป็นอาหาร ปลานิลครับ ผสม วิตามินซีด้วยครับ บ่อนี้ 5,000 ตัวครับแต่น่าจะ เหลือไม่ถึงแล้วครับเพราะว่า ช่วงน้ำท่วมก็ มีหลุดออกไปบ้างครับ น่าจะได้เกือบ4 ตัวโลครับ ไซส์นี้ อันนี้เป็นรายได้เสริมครับที่เราทำไว้ ครับนอกจากขุดบ่อไว้ใช้น้ำแล้วก็เอามาเลี้ยง ปลานิลครับเป็นปลาเศรษฐกิจครับ ปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่งก็ยังดีครับไม่เป็นไรครับตัวนี้ ค่อยๆไปไหนๆเราก็ใช้บ่อแล้วก็ ให้มัน มีประโยชน์ มีรายได้ทุกๆทางครับ นี่อาหารนี้เราให้ลำด้วยนะครับ เราจะนำลำปั้นก้อนมาใส่ในถุงนี้ครับ มันก็จะกินทั้งวัน ปลานิลหมันครับเป็นปลานิลหมัน ซื้อมาจาก8 ริ้วครับ ไซส์เล็กมากครับ มันถึงโตช้าครับ ที่เขาเลี้ยงกัน 3-4 เดือนครับ 5 เดือนนั่นเขาเลี้ยงไซส์ใหญ่ครับไซส์ตัวละ1 บาทนี่ผม เราต้นทุนน้อยก็เลยต้องเลี้ยงไซส์เล็กครับ สั่งไซส์เล็กมา อาหารให้วันละ2 กิโล ครับแล้วก็รำด้วยครับ บ่อนี้น้ำจะลึกนะครับ ถ้าน้ำลึกมากนี่ไม่เหมาะกับการเลี้ยงปลาครับ น้ำลึก2 เมตรจริงๆน่าจะประมาณสัก1.80 เมตรก็พอครับเลี้ยงปลานิล แต่นี่เราเน้นใช้น้ำเป็นหลักครับ ลีโอ ลีโอสวัสดีดิ ลีโอ ลีโอนี่คือลีโอโตเป็นหนุ่มแล้ว หมาน้อยที่เห็นในคลิปแรกๆครับ เจ้าสิงห์ไม่รู้ไปไหน ก็ บ่อนี้ ค่อนข้างจะเยอะครับ ปลาอยู่ทั่วบ่อเลยครับ แน่นครับแน่นแน่น ไซส์นี้ปีใหม่น่าจะจับแล้วครับ ตอนนี้ราคาปลาก็ค่อนข้างจะแพง ปลาแพงครับปลาปีนี้ เสียหายหลายบ่อมากเท่าที่ทราบข่าวนะครับ เสียหายเยอะ ขึ้นทุกจุดเลยครับ ครับรอบๆก็จะเป็น ต้นกล้วยครับปลูกต้นกล้วยไว้ก็เริ่มฟื้นแล้วครับ ดินเค็ม นี่ครับต้นสะเดา สะเดาก็เริ่มใบเหลืองแล้วก็คือจะผลัดใบครับก็จะออกดอกครับ นี่เป็นสะเดามันนะครับ สะเดามัน ทวายครับ ปลูกเป็นแถวเลยครับ รอบเลยครับปลูกเยอะครับสะเดาปลูกเยอะ ก็ มะขามเทศก็ออกดอกแล้วครับเดี๋ยว อีก วันสองวันนี้จะทำคลิป ให้ชมฝักครับ ว่าติดฝักขนาดไหนครับ ลีโอ นี่คือลีโอครับ ไปไหนก็ตามครับ ลีโอสวัสดีเลย <laughs> บ่อนี้ค่อนข้างจะเยอะครับ หนาแน่นอยู่ครับ ก็ปีใหม่ก็จะ น่าจะต้องจับแล้วครับ นี่ครับเราปั้นลำเป็นก้อนๆครับแล้วก็จะเอา มาใส่ไว้ในถุงนี้ครับ ห้อยให้ มันก็จะกินกันทั้งวัน ลำอ่อนครับซื้อลำอ่อนมาลำอ่อนก็จะถูกกว่าหัวอาหารเม็ดครับแล้วก็ปลาก็ค่อนข้างจะโตเร็วด้วย แต่ให้เยอะไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำจะ เราไม่มีน้ำถ่ายเทก็จะทำให้น้ำเสีย นี่ยังถือว่าน้ำใสครับ เดี๋ยวขึ้นมา นี่ครับสะเดาแตกยอดแล้วครับ สะเดาทำเป็นสาวหมดแล้วครับ ตัด ก็จะเริ่มแตกยอดครับแตกยอดก็ออกดอกเลยครับตัดให้เป็นพุ่มครับ นี่มะขามเทศตรงนี้เป็น เพิ่งติดดอกครับตรงนี้ ท้ายสวนนะครับอยู่นี้อยู่ตรงท้ายสวน นาสวนจะอยู่ด้านโน้นครับด้านกระท่อมเถียงนานะครับ สิง เป็นไรอ่ะ หนาวเหรอ นี่ครับสิงสวัสดีดิ <laughs> อากาศหนาวครับ ลมโชย ทุ่งนาก็ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวไปหมดแล้วก็เหลือแต่ ที่ว่างเปล่าครับนี่เป็นสะเดาต้นใหญ่ครับสะเดานาครับ สะเดาขมทั่วไปครับต้นนี้ ก็กำลังใบ เริ่มจะหล่นหมดแล้วครับก็จะเปลี่ยนใบแล้วก็จะติดดอก อีกไม่เกิน20 วันครับน่าจะดอกเต็มครับ อ้าวลีโอเป็นอะไร ครับบ่อนี้40 เมตรนะครับกว้างยาว40 เมตรกว้าง20 เมตรครับแล้วก็น้ำลึก2 เมตรครับตอนนี้น้ำเหลืออยู่ที่ประมาณ2 เมตรเต็มๆ ก็ผมลงปลาไว้ 5,000 ครับ ลงปลาไว้ 5,000 ก็เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ แต่ก็เยอะอยู่ครับบ่อนี้เหลือเยอะครับค่อนข้างจะหนาด้วยครับ ก็ไซส์ก็โตด้วยบ่อนี้ ก็เลี้ยง เสริมเฉยๆครับเป็นอาชีพเสริมครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวพอจับรุ่นนี้ออกไปเราก็ไปซื้อรุ่นใหม่มาลงครับ ก็เป็นแบบนี้แหละครับชีวิต ถ้าเราจะมาทำเกษตรนะครับก็ต้อง ทำทุกอย่างครับ ทุกวันนี้ผมก็ ใช้ชีวิตอยู่แต่กับสวนครับกับนาครับ เย็นๆถึงจะเข้าบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามาก็มานอนอยู่ที่นี่ครับ เฝ้า ปลาที่นี่ต้องเฝ้าครับถ้าไม่เฝ้าก็ ไหนจะนกไหนจะ คนภายนอกอีกครับ นี่ครับค่อนข้างจะหนาครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ไซส์นี้ ปีใหม่นี้น่าจะปล่อยออกตลาดได้แล้วครับ เป็นปลานิลหมันนะครับปลานิลน้ำก่อยเนื้ออร่อยครับ ใครอยากจะทานปีใหม่นะครับ ก็ผ่านมาก็ สั่งได้ครับตรงนี้ เป็นปลานิลน้ำใสนะครับเลี้ยงสะอาดครับ ไม่มี น้ำไม่มีเน่าไม่มีเสียครับเพราะว่าเราใช้น้ำรดต้นไม้ด้วยครับเราต้องใช้น้ำ ทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นสะอาดแน่นอนครับผมรับประกันว่า ผมยังใช้น้ำที่นี่เลยครับ น้ำก็เราปรับค่าด้วยจุลินทรีย์นะครับ ทุกอาทิตย์ผมจะเอา จุลินทรีย์มาลงครับเพื่อปรับค่าของน้ำครับ นี่ครับเป็นสะเดา ที่ปลูกไว้ครับรอบนี้ครับ เดี๋ยวก็ ตัดแต่งนะครับแล้วก็ เอาใบออกครับก็บังคับให้ออกดอกได้เลยตรงนี้ แต่ไม่ให้ออกหน้านี้นะครับ ให้หลังจากพ่นสะเดา ธรรมชาติไปก่อนครับเพื่อจะได้ มันจะได้มีราคาครับตรงนี้ นี่ครับมะขามเทศที่มีฝักแล้วก็ ฝักก็จะประมาณนี้ครับ นี่ท้ายสวนนะครับท้ายสวน ตรงนี้มีประมาณ30ต้นครับที่ออกดอก ตัวนี้ประมาณ6 เดือน7 เดือนครับ ดอกเยอะมากครับ นี่ครับดอกของมัน หนาเลยครับปลาค่อนข้างจะหนาครับตัวใหญ่ด้วยครับบ่อนี้ โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอขอบคุณนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกษตรมือใหม่นะครับตรงนี้ สวนมะขามเทศหวานบ้านค้างภูใต้อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ